หัตถบิน บทที่59ศักดิ์ศรีคนคลุมหน้า เซี่ยงกุนทิวเลิกคิ้วเรียวงามกล่าวว่า สำนักท่านจำต้องรับรู้ปัญหาข้อนี้แล้ว เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือกล่าวเสียงทุ้มหนัก ว่าเมื่อป่นศิลาเป็นไม้ตายเสียเล่มยี่ประสบเป็นบุคคลภายนอกกับเรียนรู้วิชาฝีมือสำนักเราไหนเลยไม่สืบสาวคลี่คลายได้ เซี่ยงกุนทิวขบคิดแล้วกล่าว ก็ได้ข้าพเจ้าจะบอกข้าพเจ้าเรียนรู้ฝ่ามือป่นศิลาจาก เอ่ยถึงตอนนี้ผันแววเสียงผิดปกติดังขึ้นที่เบื้องนอกต้องเบือนหน้าไปอย่างหน้าต่างซ้ายมือ เพิ่งเบือนหน้าไปเงาร่างสีดำสายหนึ่งก็วาบเข้าสู่กรองจักษุ คนชุดดำผู้หนึ่งโถมเข้าหน้าต่างมา คนชุดดำนั้นบิดกายกลางอากาศก็ทะยานใส่เซี่ยงกุนทิวกระแทกฝ่ามือก่อเกิดเป็นคุ้มกุหลาบอันหนักหน่วงดุดันโถมทับลง เหตุแปรเปลี่ยนครานี้เหนือความคาดหมายหลวงจีนในวิหารต้องส่งเสียงอุทานอย่างลืมตัว เซี่ยงกูทิวโทสะพุ่งขึ้นแทนที่จะหลบเลี่ยงกลับตวัดมือขวาขึ้นกรีควมครูบ ครึ่งวงกลมคราหนึ่ง ท่วงท่านี้ดูเผินๆและเลี้ยวแผ่วพลิ้วกับคลี่คลายพลังกดดันอันหนักหน่วงคุมนั้นได้อย่างสิ้นเชิง คนชุดดำรู้สึกมีพลังกระแทกสะท้อนย้อนคืนมา ต้องตกวูบลงสู่พื้นอย่างเสียหลักยามนี้ทุกผู้คนจึงเห็นชัดว่าคนชุดดำนั้นสวมถุงดำคลุมหน้า ปกปิดโฉมหน้าแท้จริงไว้เพียงเผยเห็นแต่ดวงตาเจิดจ้าวาววับคู่หนึ่ง เสียงกูทิวตาทองประกายวูบรอบร้องในใจ เป็นมันวิหารใต้ฮงปอเตย เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของศิลป์ยี่ปกติแม้แต่หลวงจีนเป็นวัดยังไม่อาจล่วงล้ำบัดนี้กลับปรากฏคนภายนอกบุกรุกเข้ามาและเป็นเรื่องที่ไม่เคยอุบัติมาก่อน ยามนั้นเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือทั้งแตกตื่นทั้งเดือดดาลจับจ้องมองคนคลุมหน้ากล่าวว่า ประสงค์เป็นใครบุกรุกศิลป์ยี่ยามวิกาลด้วยจุดประสงค์ใด คนคลุมหน้ามิทันตอบคำเซี่ยกูที่พันหัวเราะหากล่าวว่า ยังคงให้พระเจ้าตอบแทนเถิดมันคือผู้ถ่ายทอดเคล็ดวิชาฝ่ามือป่นศิลาแก่ข้าพเจ้า ว่าจะพอกล่าวเลี้ยวติ้งเสี่ยงสื่อและหลงจีในวิหารล้วนรู้สึกเหนือความคาดหมายแห่งใหญ่หลวง คนคลุมหน้าคล้ายสถานเฮือกโพลงว่า อ่านกล่าวเร็วไร เสี่ยงกูทิวตาเจิดจ้าดุจสายฟ้ากล่าวว่า ข้าพเจ้ากล่าวตามความสัตย์จริงต่างหากโดยเฉพาะซุ้มเสียงของท่านนี้ยิ่งยืนยันว่าข้าพเจ้าคาดเดาไม่ผิดพลาด คนคลุมหน้าคล้ายข่มสติเยือกเย็นลงกล่าวว่าที่แท้ท่านเพียงสดับฟังจากซุ้มเสียงคาดเดาแห่งเปป่าหามีหลักฐานยืนยันไม่ ข้าพเจ้ายังมีหลักฐานอีกประการหนึ่ง คนคลุมหน้าร้องโพล่งอย่างลืมตัว หลักฐานใดเสี่ยงกุนทิวเน้นเสียงทีละคำ กระบวนท่าที่ท่านจู่โจมทำร้ายข้าพเจ้าเมื่อครู่คือวิชาฝ่ามือป่นศิลา เลี้ยวเต้งเซี่ยงสือพอฟังความจุกใจได้คิดหวนทบทวนถึงกระบวนท่าที่คนคลุมหน้าใช้ออกมาครู่ เป็นกระบวนท่าในฝ่ามือป่นศิลาจริงๆสร้างความพุ่งพล่านใจจนตวาดเสียงทุ้มหนัก ประสบเป็นผู้ใดกันแน่ คนคลุมหน้ากรอกที่ดวงตาเร่งร้อนอย่างกระทันหันไม่ตอบวาจา เซี่ยงกูทิวเค้นเสียงว่ามันคือแปะเล้งใต้สือ คนคลุมหน้าคล้ายคิดไม่ถึงว่าเซี่ยงกูทิวจะเปิดโปงศักดิ์ศรีมันต้องถอยกายก้าวใหญ่ เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือสถานทั้งล่างหันควับมาอย่างคนคลุมหน้ากล่าวว่า ท่านเป็นแปะเล้งใต้สือจริงๆหรือ คนคลุมหน้าสรุปว่าไม่อาจทุ่มเถียงไปเบี่ยงเงียบงานเล็กน้อยจึงกล่าว ใช่แล้วจะเป็นไรวาจานี้เท่ากับยอมรับโดยดุษฎี เซี่ยงกูที่ก็พุ่งพล่านใจยิ่งคนคลุมหน้านี้ ย่อมเป็นบุคคลเดียวกับที่เคยบุกลงเตรียมแปะสู่ยาวิการคิดกระจัดพลังฝีมือ ทำลายความทรงจำของตนนั่นเอง ตอนนั้นเซี่ยงกุนที่คาดคำนวณว่าฝ่ายตรงข้ามคือแป๊ะเล่งใต้สื่อบัดนี้ การประจักษ์ยืนยันว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆครั้งกันโน้นแป๊ะเล้งใต้สื่อที่ถ่ายทอดวิชาฝ่ามือป่นศิลาแก่ตน เพียงคิดแลกกับอุทกสุดเยียบในความคาดคิดของแป๊ะเล้งใต้สื่อเข้าใจว่า เซี่ยงกุนที่คงจดจำได้ไม่กี่ท่า คิดไม่ถึงเซี่ยงกุนที่มีภูมิปฏิภาณปราดเปรื่อง เป็นอัจฉริยะสามารถจดจำกระบวนท่าฝ่ามือป่นศิลาได้หมดสิ้น พอออกสู่วงนักเลงก็อาศัยวิชาฝ่ามือนี้สถานสะเทือนศิลปี แปะเล้งใต้สื่อย่อมมาเกิดความไหวหวั่นไม่สบายใจ คราก่อนจึงคิดขจัดพลังฝีมือเซี่ยงกุนเป็นการทวงถามวิชาฝีมือกลับคืนภายหลังอย่าคิดหมายทำลายความทรงจำเพื่อไม่ให้เซี่ยงกุนทิวเอ่ยอ้างพาดพิงถึง กบคิดถึงตอนนี้เซี่ยงกุนทิวต้องแค่หัวเราะอย่างเย็นชากล่าวว่าท่านลอบเร้นมาประทุษร้ายข้าพเจ้าสองครั้งที่แท้สืบเนื่องจากสาเหตุใดหรือแปะเล้งใต้สื่อกระชากเสียงว่า เรื่องเพราะเราสำนึกเสียใจที่ถ่ายทอดวิชาฝ่ามือป่นศิลาแก่ท่าน คราครั้งนี้แปะเล้งใต้สื่อทราบข่าวเซี่ยงกุนทิวขึ้นสู่เสียวี จึงสะกดรอยติดตามขึ้นมาคิดหาโอกาสทำลายพลังฝีมือฝ่ายตรงข้าม บัดนี้แปะเล้งใต้สื่อพอประทุษร้ายล้มเหลวสร้างความร้อนรุ่มขุ่นแค้นยิ่ง กล่าวจบคำก็ถาโถมเข้ามาอีกคราเซี่ยงกุนทิวเบี่ยงกายวูบ ก็หลบเลี่ยงมาทางด้านข้างอย่างง่ายดายพร้อมกับยกมือขึ้นกวากวูบ แปะเล้งใต้สื่อรู้สึกไม่น่าหินบอกว่าถุงคลุมหน้าถูกดูดกระชากลอยเข้าหาใจกลางฝ่ามือเซี่ยงกุนทิว เปิดเผยโฉมหน้าแท้จริงต่อทุกผู้คนอย่างสิ้นเชิง เซี่ยงกุนทิวเหวี่ยงถุงคลุมหน้าลงกับพื้นกล่าวเสียงเย็นชา ท่านถ่ายทอดวิชาฝ่ามือป่นศิลาแก่ข้าพเจ้าอย่างยินยอมพร้อมใจเพื่อแลกกับอุทกสุดเยียบนับว่าไม่ได้ติดค้างไมตรีต่อกัน หวังว่าท่านอย่าได้คุกคามคนจนเกินไป เลี่ยวติ้งเซี่ยงสือพันขยับกายวูบสอดแทรกมาอย่างหว่างกลางของเซี่ยงกุนทิวกับแปะเล้งใต้สื่อกล่าวว่า เรื่องระหว่างแปะเล้งใต้สื่อกับสำนักเราขอให้อาตมาสสางคลี่คลายเองประสงค์ขออย่าได้สอดมือยุ่งเกี่ยวเซี่ยงกุนทิวขบคิดแล้วกล่าว ก็ได้จากนั้นล่าถอยไปด้านข้างเลี่ยวติ้งเซี่ยงสือจึงหันกายมาอย่างแปะเล้งใต้สื่อกล่าวว่า ท่านเรียนรู้ฝ่ามือป่นศิลาได้อย่างไรหรือกล้ามเนื้อบนใบหน้าแปะเล้งใต้สื่อกระตุกเข้าหาการกระเนิดกล่าวว่า ท่านอาศัยศักดิ์ศรีใดถามไถ่เลี่ยวติ้งเซี่ยงสือกล่าวอย่างเคร่งขรึมสำรวม ด้วยศักดิ์ศรีของผู้ดำเนินการแทนเจ้าสำนัก จบคำสอดมือไปในแขนจีวรล้วงไม้เท้าทองคำยาวหนึ่งเชี้ยเปล่งประกายแวววาวด้ามหนึ่งออกมากวัดแกว่งกระหนึ่ง ไม้เท้าทองนี้เป็นสัญลักษณ์สูงสุดของศิลปีตกทอดมาทุกยุคทุกสมัย ปกติให้เจ้าสำนักยึดถือคราวนี้เลี่ยวติ้งเซี่ยงสือดำเนินการแทน จึงรับมอบมาจากเจ้าสำนักไม้เท้าทองพอปรากฏ เช่นองค์ปรมาจารย์สำแดงตนศิษย์ศิลปี ล้วนต้องปฏิบัติตามคำสั่งผู้ยึดถือไม้เท้าทองทุกประการ แปะเล้งใต้สื่อเคยมาอย่างศิลปีหลายครั้งคราสนิทสนมคุ้นเคยกับเจ้าสำนักศิลปีเป็นการส่วนตัวเคยเห็นไม้เท้าทองด้ามนี้มา ยามนั้นถึงกับหน้าแปรเปลี่ยนไปแทนที่จะตอบคำกับสาดพุ่งออกนอกหน้าต่างอย่างเร่งร้อน แปะเล้งใต้เสือที่บุกรุกเสียมยี่ยามวิกาลพวกคิดหมายประทุษร้ายเสี่ยงกุนทิวครั้นเมื่อลงมือล้มเหลว จึงคิดหลบหนีไป หลวงจีนในวิหารอุทานดังระงมปั่นป่วนวุ่นวายเล็กน้อย พริบตาที่รวดเร็วดุจประกายไฟแปะเล้งใต้เสือใกล้บรรลุถึงริมหน้าต่างแล้ว พลันแว่วเสียงสรรเสริญพระพุทธคุณดังกังวาน เงาร่างใสหนึ่งพี่รู้เรียวมาสกัดขวางหน้าแปะเล้งใต้สื่อไว้ แปะเล้งใต้สื่อใจหายวาบต้องทิ้งร่างลงแต่กลางขันยามเมื่อเพ่งตามอง เห็นเป็นเลี้ยวเต้งเซี่ยงสือนั่นเอง แม้แต่หลวงจีนในวิหารยังไม่อาจเห็นหน้าร่างเลี้ยวเต้งเซี่ยงสือมีแต่เซี่ยงกุนที่ค่อยสังเกตเห็นได้ เซี่ยงกุนที่คำนึงขึ้น ดูจากท่าร่างเลี้ยวเต้งเซี่ยงสือแสดงว่ามันมีพลังการฝึกปืนล้ำกว่าใต้ตีใต้กักเซี่ยงสืออีก เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือตาสาดประกายเจิดจ้าเทิดทูนไม้เท้าทองคำขึ้นสูงกล่าวเสียงทุ้มหนัก ท่านยังคิดหนีอีกหรือ แปะเล้งใต้สื่อสำนึกว่าพลังการฝึกปืนยังเป็นรองฝ่ายตรงข้าม ต้องถดถอยไปด้านหลังทีละก้าวเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือตวาดว่า ท่านยังไม่ตอบคำถามอาตมาหรือแปะเล้งใต้สื่ออับจนสิ้นหนทางกล่าวว่า เราขโมยร่ำเรียนฝ่ามือศิลาจากวัดท่านเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือพุ่งพ่านใจยิ่งกล่าวว่า ขโมยร่ำเรียนได้อย่างไรหรือ เราแซงเข้าวัดมาวิจารณ์หลักธรรมกับเจ้าสำนักท่านรอบหาโอกาสชมดูมารฝึกซ้อมฝ่ามือป่นศิลา เสี่ยงกุนทิวที่ด้านข้างเพื่อเข้าใจแปะเล้งใต้สื่อไม่ใช่ศิษย์สำนักเสียลิ้มที่เรียนรู้วิชาฝ่ามือป่นศิลา เพราะขโมยร่ำเรียนนั่นเอง หวนนึกถึงคราก่อนตอนช่วงชิงทารกสุริยันจันทราแปะเล้งใต้สื่อบอกว่ามันรับถ่ายทอดจากเจ้าสำนักเสียวลิ้มย่อมเป็นคำโป้ปดหลอกลวงนั่นเอง ได้ยินเลี้ยวติ้งเสี่ยงสื่อกล่าวเสียงทุ้มหนัก เห็นแก่ท่านเป็นเพศบรรพชิตเดียวกันอาตมาจะไม่คุกคามบังคับเกินไปเพียงคิดควบคุมตัวอยู่บนศิลปยี่ชั่วคราวให้ท่านเจ้าสำนักพิจารณาโทษเป็นอย่างไร แปะเล้งใต้สื่อสำนึกว่าไม่มีทางหนีรอดดังนั้นก้มศีรษะกล่าวว่า เรายอมรับชะตากรรมเลี้ยวติ้งเสี่ยงสื่อจี้ไม้เท้าทองในเบื้องหน้า ปรากฏพลังแหลมคมขมเดือแหวกฝ่าอากาศเป็นสกัดจุดแปะเล้งใต้สื่อที่อยู่ห่างเกือบ1 วาอย่างว่องไว อากัปกิริยานี้แสดงออกถึงวิชาฝีมือที่สุดยอดแม้แต่เซี่ยงกุนทิวยังต้องลอบโผกศีรษะชมเชย เลี้ยวติ้งเซี่ยงสื่อพอสยบฝ่ายตรงข้ามได้ก็เบือนหน้ามาอย่างหลวงจีกาโคสองรูปสั่งว่า ควบคุมตัวมันไป หลวงจีกาโคทั้งสองสังกัดตึกพิทักษ์กฎของศิลวียามนั้นส่งเสียงรับขามควบคุมตัวไปเลี้ยงใต้สื่อออกจากวิหารใต้หงบ่อเตย เลี้ยวติ้งเสียงสื่อระบายลมหายใจพึมพำว่า นี่นับว่าคลี่คลายปมปัญหาประการหนึ่งแล้วเสียงกูทิวกวาดตามองมันแวบหนึ่งหันกายไม้ออกจากวิหาร เลี้ยวติ้งเสียงสื่อตวาดเสียงทุ้มหนัก ประสบชะงักเท้าเสียงขุนทิวชะงักร่างลงหันกลับมากล่าวว่า เป็นไรหรือประสบคิดใคร่ไปในลักษณะนี้หรือเสียงขุนทิวกล่าวว่า แปรเล้งใต้สื่อปรากฏกายปัญหาฝ่ามือปนศิลาคลี่คลายแล้วข้าพเจ้าย่อมสมควรจากไป อาตมาบอกแล้วว่าเพิ่งคลี่คลายปมปัญหาประการหนึ่งยังมีเรื่องคิดถามไถ่อีกเสียงโกนทิวตาทอประกายวูบกล่าวว่า ในความเห็นของข้าพเจ้านอกจากเรื่องนี้แล้วสำนักศิลปยีไม่ต้องถามไถ่ข้าพเจ้าอีก อย่าว่าแต่ข้าพเจ้าที่ขึ้นสู่ศิลปยีเพียงเพราะปฏิบัติตามวาจาที่ลั่นไว้ไม่มีหน้าที่ต้องตอบคำถามพวกท่านแต่อย่างใด ถ้อยร้อยว่าคารมนี้แข็งกร้าวยิ่งหลวงจีชลาที่นั่งอยู่แถวหน้าสุดรูปหนึ่งพันผุดลุกขึ้นตวาดว่า หมายความว่าท่านไม่ยอมตอบคำถามของสำนักเราหรือ เสี่ยงกุนทิวกระทั่งหางตายังไม่ชำเลืองแลมัน กล่าวเสียงเย็นชา น่านต้องดูว่าข้าพเจ้ายินยอมตอบหรือไม่หลวงจีฉลานั้นฉายาเลี้ยวห่วมเป็นสื่อตีศิษย์ผู้น้องของเลี้ยวติ้งเสียงสื่อสังกัดคณะผู้อาวุโสเช่นกัน ยามนั้นพอฟังโทสะพันประดางตัวเสียงทุบดัง อาเทพทเมนอัญญโสโอหังนางอาตมากลับคิดใคร่ดูว่าท่านมีความสามารถปานใด ขาดขามร่างพุ่งปราดมาล้างฝ่ามือคืน เสียงขุนทิวเบียดกายเล็กน้อยวาดฝ่ามือเป็นท่วงท่าเริ่มต้นเช่นกัน หยุดมือเสียงตวาดสถานแก้วหูพลันดัง หลวงจีนเลี้ยวห่วมฟังว่าออกว่าเป็นซุ้มเสียงเลี้ยวตี้เสี่ยงสื่อดังนั้นชะงักท่วงท่าลง เลี้ยวตี้เสี่ยงสื่อพอสะกดห้ามปรามผู้เป็นสติไว้จึงเบือนหน้าไปอย่างเสี่ยงกูทิวกล่าวว่า ประสกแซ่เสี่ยงกัวสำนักเสียวริมไม่มีอริบาดหมางกับท่าน ท่านไฉนทำร้ายห้าบรรพชิตเสียวริมจนสูญเสียพลังฝีมือกระแทกเจ้าสำนักราวและใต้ตีใต้กากได้รับบาดเจ็บหรือ วาจาบรรดานี้เป็นเชิงไต่ถามแท้ที่จริงกำลังประกาศโทษฐานความผิดของเซี่ยงกุนทิว เซี่ยงกุนทิวเลิกคิ้วกล่าวว่า นั่นต้องถามพวกท่านเอง แต่อาตมาต้องการคำตอบจากท่าน เซี่ยงกุนทิวเค้นเสียงว่า อภัยไม่มีวาจาเรียนบอก เลี้ยวติ้งเซี่ยงสื่อต่อให้มีตบะหนักแน่นกว่านี้ยังอดมีโมหะจิตไม่ได้กล่าวว่า อย่างนั้นสำนักเราต้องรับท่านไว้แล้วปางโบกมือวูบลูกจีนในวิหารล้วนถูกละคืน แยกย้ายกระจายออกทันทีเซี่ยงกุนทิวแหงหน้าหัวเราะดังกังวานกล่าวว่า พระเจ้าเมื่อกล้าเข้ามาย่อมมั่นใจว่าสามารถออกไป จบคำสาวเท้าเคลื่อนไกลโออาผาเผยคิดเดินฝ่าวงล้อมของหลวงจีนเสือลำยี ยามนั้นเงาโคนถลันวูบหลวงจีนฉลาดสองลูกสกัดขวางหน้าเซี่ยงกุนทิวไว้ ทั้งสองคือผู้ดูแลเฮี้ยงเตี้ยเกาะหอกระถางธูป และช้างเก่งเกาะหอสะสมตำราของเสือลำยี ล้วนมีพลังฝีมือสูงเยี่ยมยิ่งหลวงจีนฉลาดทั้งสองลูก ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันพนมมือส่งเสียงสรรเสริญพระพุทธคุณว่า อามิตาพุทธ เสียงกูทิวชะงักลากลงเล็กน้อยตาสาดประกายโชติช่วงดุจสายฟ้าตวาดว่า วิ่งไป ร้างฝ่ามือทั้งสองคืนหันใจกลางฝ่ามือสู่ภายนอกแผ่พุ่งพลังหนักหน่วงแกร่งกล้าวออก หลวงจีนฉลาทั้งสองเงยหน้าคืนแยกสองมือออกพลังกดดันขุมหนึ่ง จึงโถมทะลักเข้าหาอย่างตรงๆเซี่ยงกูทิวคิดกระแทกหลวงจีนทั้งสองถอยห่างไปผู้ดูแลทั้งสองกลับผนึกกำลังกัน คิดหมายคุกคามเซี่ยงกูทิวล่าถอยกลับมาจึงปะทะฝ่ามือกันอย่างหักโหม เสียงโครมดังกึกก้องปลายพลังแตกทะลักออกรอบข้างแปรปราบถูกใบหน้าผู้คนราวกับถูกคมมีดกรีดผ่าน เซี่ยงกูทิวสายโงเงินคราหนึ่งหลวงจีนฉลาทั้งสองกลับเซตึงๆถอยไปสามก้าว เทพหัตถมินเซี่ยงกูทิวฝีมือยอดเยี่ยมสมด่างกิตติศัพท์ร่ำลือจริงๆลูกจีนเสริมยี่ทั้งแตกตื่นทั้งขุ่นแค้น วงล้อมที่ก่อตั้งขึ้นปั่นป่วนวุ่นวายเล็กน้อย ในกลุ่มลูกจีนมีบุคคลไม่ยินยอมพร้อมใจถึงกับคิดทะยานออกมาปะทะห่างหารสักครา เสี่ยงยี่เป็นผู้นำสำนักมาตรฐานมาทุกยุคทุกสมัย เมื่อตกทอดถึงรุ่นนี้ถูกเซี่ยงกุนทิวลดทอนอานุภาพไปมีน้อยบัดนี้ไหนเลยอนุญาต ให้เซี่ยงกุนทิวอาละวาดภายในวัดได้